ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนสมอกสบอนเพราะว่าพังไทยและพังลาวต่างประเทศก็ดี วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่บาลุงมานี่คน น้องเน็ตกำลังเข้าครัว
เผาหมอกสลี
เผาหมอกสลีว่าซั่น แกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนูใส่เห็ดนางผ้าแล้วก็
บักหอย
หอยขม บานเห็ดน้องเน็ตเป็นตากล้องให้มานี่ เห็ดแกงก่อน สวยเลยสิเที่ยงเลย สวัสดีพี่น้องอีกครั้ง นั่นเขาครัว ลงเขาเบื่อแล้ว แกงหน่อไม้ไปหามื้อเช้านี้ให้แกงแกงตอนเที่ยง
หามื้อเช้าแกงตอนเที่ยง ต้มบักสลีป๊าด สลีผู้ใดเอามานี่ อืม
กำลังลงสุรส เกลือลงตาม ลงเกลือ ใส่ห่อนคนไผ่เลย
ผักชะอม
ตรงนั้น โอ้ ต้องพด
เบิ่งหม้อไกลๆไปลุงป๊าด
เครื่องหม้อ
แต่แซ่บเลย ครึ่งหม้อ หาแต่ใส่ผักสะอมบัด
แมน มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพและฮักแพงมากินน้ำ ครอบครัวแม่บ่าวรุ่งมานี่ แกงหน่อไม้ใส่สะอม ใส่ ผักขะแยงพร้อม ฝีมือแม่บ่าวรุ่งแซ่บแน่นอนไปบ่ย่องก็ย่องเอา ตัวนี้ต้มมักสลีพอ ต้มมัก
สุกแล้วบ่จัก แม่นสุกแล้วบ่จัก
บ่กินบ่กินมากินเลยสุกหรือบ่สุก
เฮาว่าสุกแล้วได้
อืมสุกก็สุก
เขากินเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินแกงหน่อไม้สดๆพี่น้อง ใช้ใช้ลูกใช้
เลยปะลุง
เออ ใช้ลูกละ ใช้ อันหยังแกได้หยัง นี่นี่ของเจ้านั่น เอาอยู่พี่ใช้ใช้ถอได้วะ ใช้ถอนี่นี่นี่เอาถอเนี่ย
นี่จะของมันไปนี่ ดึงสอนเหรอ เดี๋ยว
แม่เจ้าบอกกินมาแม่
มาดิพี่น้อง
เบิดเลยได้แกงใหม่เนาะ
พี่นอกเลย ไปดิพี่นอกไหม
ไปไหมเจ้า
โอ้ยยายเอ้ย
ยังแล้วยังแล้ว
อืมแซ่บ
ตักแล้วตักแล้ว โอ้เดี๋ยวบอกจะดี เดี๋ยวพี่หลับ
คนเฒ่ามากินนั่นน่ะมันถูกซ้ำ แล้วคุณคุณอยู่ห่วยคุณทำมากิน
อ่า
เป็นยังอยู่ยากอะ
มาค่ะกว่าม่วน
สลีเขียวงามแท้ สลีอีสุกเขียวงามแท้เลย
อะไร
นะคะ
กินแล้วแม่นี่ยังอยู่หมออยู่
สุภาพ
อืมเขาบอกม่วง
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งบ่พักตัวหนึ่งบ่สุภาพตัวหนึ่ง
บุเกไหมลูก
เป็นอะไรล่ะ
ผักขาหยัง
พักอีตู่ นางเอกกับคน ตัวหนึ่งบ่ขาหญ้าอะไร ฮะ เนาะ
เนี่ยนั่นแหละแซ่
เออ
มันก็เหมือนผักขานะ
ผักค้างกับแสบคือกัน
เออ
บ่ผักขะยาน่ะแซ่บได้ เขาว่านั่นแหละเขาว่าบางคนว่าเออนั่นแหละมันควงขาขยาบ่แม่นซื้อมันสิซื้อไปสิไปกล้าขายหญ้า ไปขายหญ้าก็ได้หญ้าแต่ถูก
อืม หาบอลเขาเขาขอน้ำพ่อใหญ่ไหม
อย่าง
มาพี่มาพี่
เอออยากเล่นนม
ต้องว่าเอาให้เขาเขาก็เอาเหรอมอนี่
ได้จะเป็นต้องหาขายหญ้า บ้าน
มันสลีมาใช่
โชคเสียก็ได้
อันหนึ่งอันนี้ สาระแหน่ แล้วแห้ง
แต่ละแน่เรื่องของตัวเอง
อะไรเนี่ย
อะไรแน่กับทั้งหมู่
ให้ไม่ใหญ่ในลูกให้ไม่ทั่วอ่า
ทำกันกับพระอีตูได้
นี่ช่วย
กินเลยไหมเอากินเลย
ขากลี
มันเป็นหมู่กันดิ
สุดยอด
มาใหม่อีกหมดเลย
เอาไป เอาไปตัว
อืม
เอากลับไปในนี้นึง
อืม
เอายาแล้วเหรอ ไอ้เกม
เอายังบริยางง่ายได้ตอดเขายังเลย
นั่งอันนั้นเนาะ
เสีย
เออตอดกันแล้ว
เอาตัวลงมานั่ง
เอาสบายดีพี่น้องเนาะ ก็ก็ก็มายังมาทำพ่อแม่นี่ อันยังอันนี้นะ โอ้ยถอกินนมนี่ ไปถิ่มอยู่ใช้ระบบสลีจ้ะนะ
ไม่ใหญ่เออ
หมกข้าว
นี่ยัง
กินกับหมด หมดชะค่ะ ไม่ได้กินทางหมดค่ะ อืม อืม อืมจะหัง
เออ
อืม
ใจมันมันมันคือ
เอาไปกินหมูปะ
อืม
ไปนั่งกินอยู่ปะ นั่งกินน้ำใหญ่ทวดปะ อืมนั่งกินน้ำใหญ่ทวด
อ้าว จำหัวเสาเลย
อ่านั่งที่ไหน
กระโจ
นั่งกินนะ โอ้ยจะไปเมืองกุ้งบ้านทอดเบิกก่อน
ก่อนว่า
อืม
ก็กูห้องซื้อนะแฮงมันน้อยเนาะ ไปก็อันกลัวมัน
พอพอพอ พอพอ
นี่หัวหน่อยนะเดี๋ยวอะไรจำก็ปั่น
เออ
ได้จังกับปั่นกันแต่ว่าจะเละแล้ว
เขาบอกบ่ดัก
ยันแต่บ่ลายถูก
ไม่เกลียดไม่อะไรเลยไม่เจอสามสามต้น
เออเออ
มายังอีกแหละ
สอรี่เด้อ
โอ้
เขาหัวพอชอบแบบปู
บอกคนเดียว
นั่งยก
สอรี่ สอรี่ เขาว่าเขา
แล้วนั่งขึ้นมานี่จะนี่นะ
ขนมก็บอก ตัวแข็งมันจะมีแข็ง
ได้กันพี่น้อง
อ่านี่มันกิน
ได้ลงมัน แสบแล้ว มันเขาแล้ว
เป็นยัง ไปสาวนอกนะ
โอ้ แซ่บแซ่บ แซ่บบ่แกงหน่อไม้มานี่
แค่
โอน
เอาเพื่อลาบที่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บกว่าทอรับสิ้นพอตาเอาวะ
มันคืออะไรพี่
อย่าว่าลาบสิ้นก็กินเมื่อวาน
เอากินแต่ว่านเนาะ
แม่ไม่ได้กิน
มันก็เมื่อก็เบื่อเราช่วงจังไรจังช่วงคือ
แม่น มันตาจังส่งลาย
นี่ไปหากินที่มันยังไม่ยากขึ้นเอง
แม่นมาฮอนี่ <laughs> มาฮอนี่เขาจะฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บลุงพี่น้อง
ให้ตั้งส่งขึ้นแทนบ่
สบายดีพอกันคลิปหน้า
สบายดีคลิปหน้าพบกันใหม่